ห้าร้อยครั้งที่หนึ่งครับ
เอาพี่เอาพี่พี่นี่พี่ยอดไม่ทันพี่ยอดไม่ทันครับ
หนึ่งหมื่น พี่พี่ยอดไม่ทันนะครับพี่ยอดไม่ทันนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยกด ซี เอฟ เข้ามาใหม่นะครับพี่ยอดครับ
อันนี้ครับประมูลอะไรครับจ่านี่ประมูลอะไรครับ
อันนี้คือประมูลแอร์แอร์มือสองนะครับสภาพใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับดูที่ครับว่าจะมีใครมาเอ่อให้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับตอนนี้เราเปิดที่หนึ่งหมื่นบาทมีจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเครื่องนะครับพร้อม
พี่โก้พี่โก้พี่โก้ครับพี่โก้พี่โก้
พร้อมพร้อมเครื่องปริ้นเก่านะครับพี่โก้นะครับพี่โก้สักครู่นะครับพี่โก้นะครับเดี๋ยวแล้วก็แถมหม้อหุงข้าวให้ด้วยนะครับเป็นงานของแกะก็ได้หรือจะเป็นงานเอาไปบิวใช้งานก็ได้นะครับเพราะทุกชิ้นใช้งานได้หมดรับประกัน
พี่โก้เท่าไหร่ครับ
มี
ยกเว้นเครื่องปริ้น
มีมียี่ห้ออะไรบ้างครับเนี่ย
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นที่ต้องไปแกะอย่างเดียวนะครับมียี่ห้อซัมซุงครับจะเน้นเป็นซัมซุงอันนี้จะเป็น Panasonic นะครับ และจะเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่จะประมาณ สองหมื่น บี ที ยู ได้นะครับ
ครับ
ครับเป็นระบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับอ่าสำหรับเอ่อคือคือบรรดาแฟนแฟนของเก่าจะชอบมากนะครับอินเวอร์เตอร์เราจะไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็มี
ทองแดงใช่ไหมครับ
แอล จี นะครับทั้งหมดนี่ขายไปเลยนะครับ
โอ้แอล จี นี่ยังไม่เหลือนะครับจ่า
ถูกต้องครับยังงานใหม่อยู่ดูสีดูรู้เลยครับ ทุกอย่างมีครบนะครับไอตัวสวิงก็มีให้นะครับ เราแยกไว้ตรงนี้นะครับรีโมทมีพร้อมนะครับ
แล้วสายไฟครบไหมครับ
ครบครับครบครับคือไปต่อให้ช่างใช้งานแว็กน้ำยาเติมน้ำยาแล้วใช้งานได้เลยนะครับเย็นฉ่ำนะครับ จะเย็นไม่เย็นที่บ้านผมใช้ไปแล้วครับหนึ่งตัวซื้อมาติดตั้งเองเลยนะครับแต่ตอนนี้เราขายเหมานะครับทั้งกองนี่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับจ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วเหรอครับอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมีใครให้มากกว่านี้ก็ปล่อยไปเลยครับผมแต่ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็ปล่อยครับผมครับขอบคุณครับ
อยู่ที่ไหนของอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ของอยู่ที่สมุทรสาครนะครับหมู่บ้านพัฒสอนนะครับอำเภอกระทุ่มแบนนะครับคลองมะเดื่อนะครับเข้ามาได้สนใจติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันมีของแถมให้มากมายครับผม
มีแต่แถมอะไรหม้อหุงข้าวไหมครับ
มีหม้อหุงข้าวเก่าแถมมีเครื่องปริ้นเก่ามีเครื่องปั่นนะครับแถมให้เดี๋ยวใจดีแถมเครื่องพ่นสีให้อีกนะครับไอ้เครื่องฉีดสีนะตอนนี้เรายังแกะไม่เป็นแกะไม่เป็นเดี๋ยวเราจะแถมให้คุณไปแกะเลยครับผม
โอเค
ไม่ไม่เอาก็จะแถมครับ
ครับไม่เอาก็จะแถมเพราะว่าเพราะว่าแกะไม่เป็นครับผมเครื่อง
เดี๋ยวขึ้นรถไปให้ครับ